นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หนีบมือครับโอ้ เจ็บครับนี่ ดังแป๊ะลั่นครับโอ้โห นี่ครับใส่ด้วยเป็นกับ ตัวนี้ครับ ดีนะมันไม่หนีบตรงนี้มันหนีบ ไอตัวข้างๆเนี่ยครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมณตอนนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาใส่หนูนะครับ ด้วยกับเหล็กนะครับ นี่ครับเหยื่อของผมมาดูกันครับ ครับเหยื่อของเรามือแรกเราก็จะมาดูกันนะครับ ตัวแรกครับ สุดเด็ดของเราเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่างที่สองนะครับ ข้าวโพดครับ ผมได้หั่นมาเป็น ชิ้นๆครับเสียบกับ ไอ้ฉีดน้ำยาอันนี้นะครับ แล้วก็ มันแก้วของเราเหมือนเดิมครับ เป็นเหยื่อมันเทศนะครับผมเอามาแค่นี้แหละครับเพราะว่าผม มันจะค่ำแล้วครับเนาะผมก็เลยรีบมา อย่างที่สองครับ ผมเอามาสองอันนะครับสองลูก เป็นชมพู่มะเหมี่ยวครับ ผมถามเขาเมื่อกี้เขาก็เรียกว่าชมพู่มะเหมี่ยวนะครับเนาะ เล็กๆอย่างนี้ครับผมลองกินดูครับอร่อยครับ แล้วจะดัก กันด้วย กับแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ย เหมือนเดิมครับ สไตล์ลูกจ้างอิสระครับนี่ นะครับเนาะสไตล์ลูกจ้างอิสระครับนี่ แบบวงกลมครับ จะติดดีครับผมก็ได้ทำการยกเหล็กตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับเนาะ เพื่อการ เวลาลายคัดเนี่ยมันจะได้ตรงกับร่องมันจะได้ไม่ลั่นมันจะได้ไม่ลั่นใส่มือเรานะครับ มันจะดักเอาแต่หนูใหญ่นะครับเนาะวันนี้ก็หมายเป็นคลองครับ ก็น่าจะเป็นหนูใหญ่อยู่แล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดักกันเลยนะครับผมไปครับ ครับทางเดินผมก็จะประมาณนี้ครับ บังครับ แล้วก็ดูครับใกล้มือแล้วครับ ผมก็จะรีบดักนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป โอ้ยลื่นครับ เดี๋ยวเราไป ใส่กันเลยนะครับ หนูนี่มันก็จะมีเปล่าครับตามที่ ผมก็จะลอง ใส่ดูนะครับนี่ มันโอ้ย ทางหนูครับทางหนูเจอทางหนูแล้ว สังเกตดูดีๆครับ สังเกตดูดีๆครับ ปาดตีโถ รอยกัดไม้ขาวๆนะครับนี่ๆๆๆ เดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ไปครับไปใส่กันเลยครับ ครับ กับดักหนีบมือครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หนีบมือครับโอ้ เจ็บครับนี่ ดังแป๊ะลั่นครับโอ้โห นี่ครับใส่ด้วยเป็นกับ ตัวนี้ครับ ดีนะมันไม่หนีบตรงนี้มันหนีบ ไอ้ตัวข้างๆเนี่ยครับ มันหนีบไอ้ตัวข้างๆเนี่ยแหละ ดูครับเหล็กงอขึ้นมา เจ็บปวดครับไปครับเดี๋ยวผมจะรีบไปใส่ละครับไปครับผมเลาะเข้ามา ข้างในไม่มีครับ หลังจากหลังที่หนีบมือผมผมก็เลาะ หาตามนี้ยังไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่า จะลองใส่ดูนะครับนี่ ตรงนี้ น่าจะรอยหนูนะครับเนี่ย มามันวิ่งลงมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ นั่นนะ ไปเดี๋ยวผมจะใส่เลยครับ ไปกันเลยครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ เป็น แบบนี้ครับ เหมือนเหมือนรอยทางวิ่งลงมาครับ ก็เลยใส่เลยครับ ด้วยตัวนี้ครับ เหลืองๆครับแล้วก็ ชมพู่มะเหมี่ยวครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะ ไปเดินใส่กันนะครับ หรือว่าจะ มันน่าจะมีหนูต่อไปนะครับเนี่ย แถวนี้ ผมว่ามีแน่นอนครับ รอย รอยรอยอยู่ใต้ล่างนี้แต่เราดักไปแล้วนะครับ ตามนี้ โอ้บ้าติโถทางหนู ทางหนูอยู่ข้างใต้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ แล้วเราจะมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับหลังไม้ผมก็ใส่เรียบร้อยครับนั่น เป็นเหยื่อข้าวโพดครับฉีดกับ หัวเชื้อตกปลาครับ รู้ว่าจะติดหนูหรือเปล่า ทางหนูก็บักลักไอ้ทางหนูก็ พอมีอยู่นะครับทางหนู เดี๋ยวผมจะใส่ข้างในนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ครับตรงนั้นผมเห็นเหมือนทางหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นะครับไม่รู้จะเป็นทางหนูหรือเปล่าดูไม่ค่อยออกครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไป ดัก หลังต่อไปนะครับ เหมือนทางหนูเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ แต่ว่าผมตั้งกล้องไม่ได้ครับไม่รู้จะตั้งยังไง ไปครับเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับก็มาลุ้นด้วยกันครับพรุ่งนี้ ครับใต้นี้มันก็น่ามีหนูอยู่นะครับนั่น เดี๋ยวผมจะลองใส่เลยนะครับ ครับใส่เสร็จเรียบร้อยครับหลังนั้นกับ หลังนั้นครับ เป็นเอ่อ รอยหนูมันก็ใช้ได้ครับน่าจะหนูใหญ่ครับดูลักษณะแล้วนะครับ ที่มันหากินตามคลองนี่คือจะเป็นหนูใหญ่ครับ วันนี้เช้า โอ้โหรอยหนูครับ ข้างใต้นั้นนะครับ นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับแล้วผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับใส่เรียบร้อยครับ นี่ครับ พี่อ่ะ จักจะติดไม่ติดนะครับมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ หมายก็ดีครับ เป็นตัวรอยหนูใหญ่ครับในนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะ ติดให้หรือเปล่านี่แหละครับ ครับรอยหนู เต็มไปหมดครับ แต่ผมจะใส่ยังไงนี่แหละ อู้ รอยหนูครับ เต็มเลยครับ ผมจะใส่ข้างล่างครับ ตรงนี้ใส่ไม่ได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะใส่ตรงข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ Let's go ครับผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่ เห็นไหมครับ หมายก็เหมาะครับอุ่นข้างบนนู้น ผมต้องได้โดดลงมาครับ ไอ้ค่อยๆก้าวลงมาไม่ได้ครับ ชันครับ โอ้ย ผมจะติดให้เราเปล่าก็ อีกเรื่องนึงครับ รอยหนูอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวผมจะใส่ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับข้างบนนู้นครับ เดี๋ยวเราไปหาใส่ต่อไปครับ น้ำก็แห้งครับ หนูไม่รู้ว่าจะ ไอหนูให้มีแน่นอนครับแต่ว่า มันจะติดให้เราหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แห้งแก๊กครับน้ำ ผมจะใส่ตรงไหนก็แค่นั้นนะครับ ที่ใส่ยากครับ ลื่น ข้างบนก็น่าใส่อยู่ครับแต่ว่า โอ้ย ผมจะ เดินไปยังไงแค่นั้นแหละ ครับ รอยหนูนะครับเป็นเตียน นะครับเดี๋ยวผม จะใส่ก่อนนะครับ ครับวิธีจับกับดักมี เอฟ ซี บางท่านขอมานะครับ วิธีใส่กับดักมันต้องใส่ยังไงนะครับ ผมก็จะใส่ให้ดูนะครับ ดูครับ นี่ครับง้างขึ้นอย่างนี้ครับ เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ เอามือเนี่ยครับ เอามือเนี่ยนะครับนี่ครับบีบตรงเหล็กนะครับ ง้างขึ้นครับ มันจะแข็งหน่อยนะครับกับอันนี้ แล้วให้เรานะครับเอานิ้วโป้เนี่ยดึงไว้ครับแล้วก็ให้เราเอาสองมือเนี่ยนะครับ ให้เราเอาสองมือนี้นะครับนี่ ดันไปเลยครับ จืบ อันนี้ครับ แต่ว่าต้องดัดให้เลยมันงอหน่อยนะครับ ถ้าอะไรไม่งอเดี๋ยวกับดักจะดีดมือครับแล้วก็เอานะครับ ใส่คานแค่นี้ครับ ก็ จบแล้วนะครับแค่นี้แหละ ก็ใส่ก็ง้างจบแค่นี้นะครับ จากนั้นครับ ฉีดครับ พร้อมกับ สูตรเด็ดของเราครับนี่ครับ หลังจากนั้นครับเดี๋ยวผมจะไปใส่เห็นเลยนะครับ ครับใส่เสร็จเรียบร้อยครับนั่น นะครับ กว่าจะขึ้นไปดักได้ครับดูครับ เหยียบ ตัวไหนลื่นตอนนั้นครับผมก็เลยขึ้นทางนี้ก็ยังจะลื่นครับผมก็เลยเหยียบก้อนหินนี้ขึ้นไปแล้วก็เหยียบอย่างนั้นขึ้นไปครับ ผมก็ใส่เรียบร้อยครับ ไปครับเดี๋ยวขอบคุณทุกท่านที่ติดติดตามรับชมชวนหากิน Video ให้จบ Video นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคนหากินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ